คุณไม่มีมือถือเหรอไม่ไ,มไปอยู่รูไหนมาเนี่ยเพื่อนในคุกเหรอฮะใช่เมื่อนักโทษที่เพิ่งออกมาจากคุกใหม่ๆต้องมาเจอกับเด็กน้อยที่ร้องไห้อยู่ในถังขยะสวัสดีครับคุณกำลังอยู่ในช่องสดมาม่ามูฟวีวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาสรุปให้ทุกคนได้ฟังกันหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า Adopt a highway 2019 Milling ล นักโทษคดียาเสพติดที่ถูกขังอยู่ในคุกไม่ต่ำกว่า20ปีกำลังจะได้ถูกปล่อยตัวออกมาจากเรือนจำและกลับมาอยู่ร่วมกับคนในสังคมเหมือนคนทั่วไปในขณะที่ผู้คุมได้คืนสิ่งของเขาแทบจะจำตัวเองไม่ได้เมื่อได้เห็นบัตรประจำตัวอีกครั้งหนึ่งการที่เขาติดคุกอยู่นานหลายปีและต้องออกมาเผชิญกับโลกภายนอกอีกครั้งมันทำให้เขารู้สึกประหลาดใจและเหมือนกับความฝันที่มันเกิดขึ้นจริง มินลิงเป็นนักโทษชั้นดีแต่เขายังต้องเข้ารายงานตัวกับตำรวจทุกเดือนซึ่งอีกเพียงไม่กี่เดือนเขาก็จะมีชีวิตที่อิสระแบบถาวรตำรวจได้เตือนมินลิงว่าห้ามทำอะไรที่ผิดผิดอีกไม่เช่นนั้นเขาอาจจะต้องเข้าสังเตแล้วไม่มีวันที่จะได้ออกมาอีกเลยมินลิงไม่มีญาติพี่น้องเขาอยู่ตัวคนเดียวเพราะพ่อและแม่ได้จากเขาไปนานแล้วเขาไม่ค่อยชอบสูงสิงกับใคร และมีชีวิตอยู่ไปวันๆถ้าวันไหนรู้สึกเบื่อเขาก็แค่อยู่สนซองซอสให้เข้ากระป๋องมิลลิงได้มาทำงานเป็นพนักง,งานฟาสต์ฟู้ดพอถึงตอนเย็นก็ล้างจานและนำขยะไปทิ้งก่อนที่จะปิดร้านในคืนวันนี้เขาก็ได้มาเที่ยวงานแฟร์ซึ่งคล้ายๆกับงานวัดบ้านเราและพยายามที่จะแสแวงหาความสุขในวันต่อมาหลังจากที่มิลลิงทำงานเสร็จเขาก็ได้เข้ามาในร้านอินเทอร์เน็ต เพราะต้องส่งอีเมลให้ตำรวจทุกอาทิตย์เด็กในร้านก็ช่วยเหลือเมื่อรู้ว่าเขาไม่มีมือถือและไม่เคยเล่นอินเทอร์เนต็ตเลยพอส่งอีเมลให้ตำรวจเสร็จมิลลิงก็ลองเซิร์ชหาข้อมูลของพ่อและดูเหมือนว่าพ่อของเขาที่ตายไปแล้วจะมีเว็บไซต์ที่เป็นของตัวเองด้วยชีวิตของมิลลิงวนลูปอยู่แบบนี้ทุกวันจนในวันหนึ่งขณะที่เขาต้องทำงานจนดึกดื่นพอเข้ากะดึกเพียงลำพัง มิลลิงก็ต้องตกใจสุดขีดเมื่อได้เจอกับเด็กทารกที่อยู่ในถังขยะและกำลังร้องไห้อย่างน่าสงสารมิลลิงทำอะไรไม่ถูกเขาลนลานอย่างเห็นได้ชัดจึงได้ตัดสินใจนำเจ้าตัวเล็กมาไว้ในร้านก่อนเขาได้เปิดดูกระเป๋าที่ห่อทารกเอาไว้ข้างในมีกระดาษแผ่นเดียวและเขียนว่าเธอนนัชื่อเอลล่ามิลลิงได้พาเอลล่ากลับมาดูแลที่ห้องของเขาในตอนนี้ มิลลิงรู้สึกสับสนเขาจึงลองโทรหา911พอตำรวจได้รับสายมิลลิงกับพูดไม่ออกจึงวางสายโทรศัพท์ทิ้งไปซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้เอลล่าก็เหมือนจะหลับไปแล้วด้วยกลางดึกของคืนนั้นตำรวจก็ได้มาหามิลลิงเพราะตำรวจได้รับสายแต่เป็นเพราะว่ามิลลิงวางสายไปเสียก่อนในจังหวะนั้นเอลล่าก็ส่งเสียงร้องออกมาตำรวจถามว่านั่นใช่ลูกคุณหรือเปล่ามิลลิงก็คิดสักครู่ แล้วก็บอกกับตำรวจไปว่าใช่พอตำรวจเห็นว่าเขาไม่มีปัญหาอะไรพวกเขาก็กลับไปยังสถานีซึ่งก่อนที่จะกลับตำรวจนายหนึ่งก็บอกให้เขานวดท้องเด็กเบาๆแล้วเด็กก็น่าจะหยุดร้องไห้มิลลิงจึงทำตามที่ตำรวจบอกเอลล่าก็หยุดร้องไห้จริงๆนั่นจึงทำให้มิลลิงรู้สึกดีใจมากในตอนเช้าเอลล่าร้องไห้ไม่หยุดมิลลิงเลยพยายามหาอะไรให้เอลล่าทานซึ่งบนโต๊ะก็มีแต่พวกซอส จนเขาได้ไปเจอกับซอสหวานๆมิลลิงจึงค่อยๆป้อนให้กับเอลล่าแล้วเอลล่าก็หลับไปจากนั้นมินลลิงก็เข้าไปในห้างและได้ไปหาซื้อนมเพื่อจะมาป้อนเอลล่าพนักงานก็ได้คุยกับเขานานมากซึ่งมิลลิงก็รีบเพราะกลัวว่าเอลล่าเธอจะตื่นเสียก่อนพอเขากลับมาถึงด้วยความลุนลานจึงทำให้ของร่วงพื้นจนเสียหายซึ่งพอเขารีบเปิดประตูเข้ามาดูเอลล่า ก็ยังนอนอยู่บนเตียงด้วยความร่าเริงมิลลิงรู้สึกกังวลมากเขาจึงได้ไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตว่าการที่เขาได้ไปเจอเด็กและคิดที่จะเก็บไว้ดูแลเองมีความผิดหรือไม่ซึ่งในข้อมูลก็บอกว่าสิ่งที่เขาทำอยู่นั้นคือการลักพาตัวมิลลิงรู้สึกกลัวแต่เขาก็ยังอยากดูแลเอลล่าต่อไปซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่มิลลิงได้กลิ่นตุตุมาจากแพมเพริดของเอลล่าพอดี มิลลิงจึงพาเอลล่ากลับบ้านแล้วก็อาบน้ำให้ซึ่งเขาก็ได้ถามไปว่าอยากจะไปเที่ยวทะเลกันไหมเอลล่าก็ส่งเสียงดีใจออกมามิลลิงพาเอลล่ามาเที่ยวทะเลเขามีความสุขมากๆและรู้สึกว่าเอลล่าคือลูกสาวที่จะเข้ามาเติมเต็มในชีวิตของเขามิลลิงได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพ่อของเขาให้กับเอลล่าได้ฟังว่าพ่อของเขาเป็นนักสะสมสแตมแต่ว่าก็ได้จากเขาไปนานแล้ว ในคืนวันนั้นเอลล่าก็ได้ตกจากเตียงจนเธอร้องไห้ไม่หยุดซึ่งพอถึงตอนเช้ามิลลิงจึงพาเอลล่ามาหาหมอสักพักก็มีผู้หญิงคนหนึ่งมาเล่นกับเอลล่าและได้สอบถามกับมิลลิงจนรู้ว่าเอลล่านั้นไม่ใช่ลูกของเขาเธอเลยอยากพาเอลล่าไปสถานคุ้มครองเด็กแต่ทว่ามิลลิงไม่อยากจะคืนเอลล่าให้กับเธอเพราะเขาเป็นห่วงและอยากที่จะดูแลเอลล่าต่อไปสักพักตำรวจก็มาถึง มิลลิงจึงต้องยอมคืนเอลล่าให้กับพวกเขาแม้ว่าจะไม่ยินยอมก็ตามมิลลิงได้ถูกสอบปากคำอยู่นานในตอนที่ได้เจอเอลล่าครั้งแรกซึ่งเขาก็ยอมให้ข้อมูลกับตำรวจทุกอย่างหลังจากเหตุการณ์นั้นมินลลิงก็รู้สึกใจหายที่ต้องเสียเอลล่าไปแถมเขายังต้องถูกไล่ออกจากงานอีกต่างหากพราะตรวจมองว่ามิลลิงมีพฤติกรรมลักพาตัวเด็กแล้วยังอยู่ในช่วงระหว่างที่เขายังติดทันบนอีกด้วยมิลลิง กลัวว่าตัวเองจะต้องกลับเข้าไปในคุกอีกครั้งเขาจึงเก็บข้าวของแล้วหนีไปที่บ้านเกิดของพ่อด้วยรถบัสในระหว่างทางมิลลิงได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งเธอชื่อว่าไดแอนกำลังร้องไห้เสียใจอยู่พอเขาเห็นเธอร้องไห้จึงแอบเอาทิชชู่หวางเอาไว้เพื่อให้ไดแอนได้ซับน้ำตาไม่นานนักขณะที่มิลลิงกำลังทานแซนด์วิชเขาเกิดสำลักขึ้นมาพอดี พอไดแอนเธอเห็นเธอก็เลยมาช่วยเขานั่นจึงทำให้ทั้งสองคนได้รู้จักกันมินลลิงก็ขอบคุณเธอโดยการมอบแซนวิชให้และทั้งคู่ก็กินแซนวิชไปด้วยกันพวกเขาทั้งสองคนสนิทกันมากขึ้นไดแอนมีนิสัยที่ดีมากๆและกล้าเปิดเผยเรื่องราวส่วนตัวให้เขาฟังแต่ทว่ามิลลิงกลับไม่กล้าบอกเธอว่าเขานั้นเคยติดคุกมาก่อนหลายชั่วโมงต่อมาทั้งสองคนก็ต้องแยกย้าย เมื่อไดแอนกำลังจะถึงที่หมายเธอได้บอกลากับมิลลิงว่าถ้ามิลลิงมีโอกาสและอยากจะเจอเธออีกครั้งให้มาที่เดนเวอร์เพราะเธอทำงานอยู่กับพี่ชายตรงกรีนร็อกและไดแอนก็ลงจากรถไปนั่นจึงทำให้มิลลิงรู้สึกเสียใจเป็นครั้งที่สองเพราะไม่ว่าเขาจะรักใครคนนั้นก็ต้องจากเขาไปอยู่ดีมิลลิงเดินทางมาถึงบ้านเกิดของพ่อและได้มาหาหลุมศพของพ่อและแม่เขาสิ้นหวังในชีวิต เมื่อต้องเจอกับเรื่องที่เสียใจซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลังจากนั้นเขาก็นึกขึ้นได้ว่าเขายังมีกุญแจอีกสองดอกที่พ่อเคยให้ไว้ก่อนที่เขาจะเข้าคุกซึ่งนั่นก็ทำให้เขาเดินทางไปยังธนาคารในเมืองนั้นทันทีพนักงานสอบถามถึงเรื่องกุญแจว่าน,นั่นเป็นของเขาหรือเปล่ามิลลิงจึงบอกไปว่าพ่อของเขาชื่อรัเซลมิลลิงได้เจอกับผู้จัดการซึ่งในตอนแรกผู้จัดการก็ไม่คิดว่าลูกชายของคุณรัเซล จะยังมีชีวิตอยู่จากนั้นผู้จัดการก็พามิลลิงไปที่ตู้เซฟและให้เขาเปิดดูของที่อยู่ข้างในเอาเองพอมิลลิงเปิดออกมาในนั้นมีจดหมายและรูปภาพของมิลลิงตอนเด็กๆในจดหมายได้เขียนไว้ว่าพ่อรักลูกมากและขอให้มิลลิงกลับตัวกลับใจถ้าเขาได้ออกมาจากในคุกแล้วนั่นจึงทำให้มิลลิงนั้นเสียน้ำตามิลลิงยังได้เจอกับสแตมอีกหนึ่งดวง ที่เป็นของสะสมของพ่อและมันก็มีมูลค่ามากกว่า1 0 0 0 0แสนปอนหรือตกประมาณ4 0ล้าน4แสบาทซึ่งนั่นยังไม่รวมกับสแตมอีกหลายหมื่นดวงที่พ่อได้เก็บเอาไว้ในห้องเก็บของตามที่จดหมายได้เขียนบอกสถานที่เอาไว้ด้วย3เดือนต่อมามิลลิงได้เดินทางมายังสถานสงเคราะห์และได้บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าถ้าถึงวันเกิดของเอลล่าตอนเธออายุครบ18ปี จงนำสแตมทั้งหมดนี้มอบให้กับเธอเพราะเมื่อถึงเวลานั้นเธอจะมีวุฒิภาวะมากพอที่จะดูแลทรัพย์สินทั้งหมดในนี้ได้จากนั้นมินลลิงก็เดินทางไปยังกรีนร็อกเพื่อไปหาไดแอนคนที่เขารักเพราะในตอนนี้มิลลิงก็ได้กลายเป็นเศรษฐีย่อมๆและเขาก็คงจะคิดที่จะไปขอไดแอนแต่งงานนั่นเองและหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ หนังก็สรุปได้ว่ามิลลิงได้กลายเป็นเศรษฐีคนใหม่เมื่อเขานำสแตมของพ่อที่สะสมเอาไว้นำออกมาขายเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นและมิลลิงยังฝากสแตมส่วนหนึ่งเพื่อมอบให้กับเอลล่าเมื่อเธอมีอายุครบ18ปปีเพราะเมื่อถึงเวลานั้นเอลล่าก็จะมีวุฒิภาวะมากพอที่จะดูแลทรัพย์สินทั้งหมดในซองจดหมายนี้นั่นเองเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้ผมเพิ่งจะรู้นะครับว่าของสะสมบางอย่าง มันมีมูลค่ามากกว่าที่ผมคิดเอาไว้และมิลลิงเขาก็มีความสุขกับสิ่งที่เขาทำอีกด้วยและถ้าคุณชอบหนังเรื่องนี้ก็สามารถกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจได้ครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ